สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอคลิปอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ อัปเดตรอบนี้ของวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีทีเด็ดอยู่นะครับที่บนหน้าจอที่เห็นกันอยู่นะครับนั่นก็คือ ริเบรี่นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันริเบรี่นะครับ End of Era แล้วนะก็ <coughs> ภาคนี้นี่คิดว่าน่าจะเป็นริเบรี่ตัวสุดท้ายในภาคนี้แล้วนะ คาดว่านะครับผม ก็ ค่าทำเนี่ยสี่ quest นะครับ rate แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบแปด นั่นเองนะครับ ก็ตีเป็นเงินราคาประมาณ ห้าแสน นั่นเองนะครับสำหรับริเบรี่ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู stat แล้วก็เดี๋ยวไปเทียบกับตัวรูเบเกอร์ให้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับส่วนอัปเดตอันที่สองก็มีแพ็คเจ็ดสิบห้าบวก World Cup Player Upgrade ก็ ใครที่กำลังตามล่าตัวพวกกาตาที่จะเอาไปทำ quest swap เนี่ย ก็ต้องทำแพ็คนี้นะครับก็ต้องทำแพ็คนี้ นะหรือว่าความจริงการที่เราเก็บสะสมตัว World Cup เนี่ยมันก็เอาไปแลกรางวัลได้นะเพราะฉะนั้นก็ ทำไว้ก็ได้นะครับถ้ามีตัวเหลือๆนะครับแล้วก็อัปเดตอันที่สามเป็นแพ็คแปดสิบเอ็ดบวก Team of the Week Upgrade นะครับ แพ็คนี้เนี่ยค่าทำเนี่ย ก็ใช้นักเตะ rate แปดสิบสามนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยต้องมีนักเตะ rate แปดสิบสี่ขึ้นไปเนี่ยสามตัวนะครับเพื่อจะได้ ลุ้นเปิดแพ็คแปดสิบเอ็ดบวก Team of the Week นะครับแพ็คนี้ทำซ้ำได้สิบแพ็คเลย นะก็ มันได้ลุ้นตัว Team of the Week ตั้งแต่ week นี้หนึ่งถึง week ที่แปดอ่ะมันก็มีหมดแล้วตอนนี้ทั้งบัปเป้เนม่าซาร่าเดอบอย กันเซโลพวกตัวเด็ดๆอยู่ในนี้ก็มีเยอะแยะแต่อย่างที่บอกนะมันตอนนี้มันมีถึงแปด week แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะได้ตัวดี มันก็กระจายออกไปนึกออกไหม <coughs> ยิ่ง ยิ่งมีหลาย week นักเตะก็ยิ่งมากขึ้นนึกออกไหมโอกาสได้ตัวดีมันก็น้อยลงนะตามค่าเฉลี่ยอยู่แล้ว นะเอามาเราไปดู stat ริเบรี่กันดีกว่านะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ย เป็น skill move ห้าเท้าห้าดาวนะครับริเบรี่เดิมๆอยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ย work rate เปลี่ยนมาให้นะครับเป็น high medium นะครับ แล้ว trait เนี่ยมี Technical Dribble Outside Foot Shot แล้วก็ Flair นะครับก็ตอนนี้เนี่ย patch ใหม่มันเข้าแล้วนะครับนักเตะที่ไม่มี Outside Foot Shot เนี่ย การยิงไซก้อยจะโดน nerf ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนมี Outside Foot Shot เนี่ย ก็ จะโดน nerf แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นตัวรุกหรือกองหน้าที่มี Outside Foot Shot เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับในตอนนี้ ก็มาดูที่ stat นะผมจะเทียบกับตัวรูเบเกอร์ให้เลยนะครับก็ความเร็วเนี่ย มันมีการลดหลั่นกันนิดนึงนะครับ ก็ เอ่อออกตัวเนี่ย ตัวนี้ออกตัวเร็วกว่าตัวรูเบเกอร์แค่หนึ่งนะครับ ส่วน sprint speed เนี่ย ตัวรูรูเบเกอร์ดีกว่าสองนะ เพราะฉะนั้นผมให้ความเร็วเนี่ยเท่ากันนะไม่ต่างกันนะส่วนเรื่องการจบสกอร์เนี่ยต้องบอกว่า ตัวรูเบเกอร์เหมือนจะดีกว่าหน่อยๆด้วยนะ เพราะรูเอ่อ possession เนี่ยมากกว่าถึงห้านะครับ finishing เนี่ยตัวรูเบเกอร์มากกว่าหนึ่ง นะ shot power มากกว่าสามและ volley เนี่ยมากกว่าถึงแปดเลยนะเห็นไหม ก็ตัวนี้เนี่ย volley แค่แปดห้าแล้วที่สำคัญคือจุดโทษโดนลดไปถึงสิบสี่นะครับ ตัวรูเบเกอร์เนี่ยจะจบสกอร์ดีกว่านิดนึง แต่ว่าที่เยอะหน่อยก็คงจะเป็นเรื่องลูกจุดโทษ แต่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรนะสำหรับริเบรี่มาถึงเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ ต้องบอกว่าริเบรี่ตัวใหม่เนี่ยจ่ายบอลดีกว่าตัวรูเบเกอร์แบบเยอะมากๆเลยนะครับ มาดูที่ตรงนี้นะ vision เนี่ยไป แปดสิบเจ็ด แล้วนะและ short pass เนี่ยแปดสิบเก้า long pass แปดสิบห้า ซึ่งผมบอกว่าก็ถือว่าเป็นตัวรุกหรือกองหน้าที่จ่ายบอลได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดจากตัวรูเบเกอร์ค่อนข้างเยอะ นะครับ มาต่อเรื่องการครองบอลนะตรงนี้ก็มี <coughs> มีเพิ่มมีลดด้วยนะครับ คืออย่างแรกเลยคือ agility นะเพิ่มจากตัวรูเบเกอร์มาถึง สิบ หน่วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคล่องกว่าตัวรูเบเกอร์แน่นอนนะ agi มากกว่ากันถึง สิบ นะ balance โดนลดไป สอง หน่วยนิดหน่อยนะ ส่วน reaction ตัวนี้ดีเลยครับ จากเดิมตัวรูเบเกอร์ เจ็ดสิบแปด ตัวนี้เนี่ยเป็น แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ ball control โดน nerf ไป สี่ dribbling โดน nerf ไป หนึ่ง แต่ผมว่ามันก็ยังคล่องอยู่ดี แล้ว ball control มันก็แตะหลัก เก้าสิบ ไปแล้ว มันก็ยังแจ่มอยู่ดีนะครับ ส่วน compose เนี่ยได้เพิ่มมาเป็น แปดสิบห้า นะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะสำหรับกองหน้า แล้วก็ stamina นะครับได้ boost มา สาม นะครับลูกกลางอากาศก็ยังใช้งานไม่ได้อยู่ดี เพราะตัวมันเล็กนะครับริเบรี่ก็ ค่าทำเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ สี่แสนแปดหรือตีกลมๆก็ประมาณ ห้าแสน นะครับสำหรับ ริเบรี่นะ เคมีที่ผมจะใส่เนี่ยก็คงเป็น hunter แน่นอนนะเพราะว่าผมว่ามันตัวแบบเนี้ย ทุกคนก็คงอยากจะเอาไปเล่นหน้าก่อนเป็นหลัก แล้วผมก็ว่าหน้าเนี่ยน่าจะเหมาะมากแล้ว แล้วมี outside foot shot ด้วยใช่ไหม หรือว่าจะเป็นปีกก็แจ่ม นะเพราะว่ามันคล่องอยู่แล้ว แต่ผมว่ายังไงเคมีก็ไป hunter ไปเลยนะเพราะว่าความคล่องกับการจ่ายบอลนี่มันถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ก็ถ้าถามว่าเทียบกับตัวรูเบเกอร์ก็คือจ่ายตัวนี้เนี่ย เอ่อจ่ายบอลดีกว่า คล่องตัวกว่าแน่นอนนะ agi เยอะกว่า นะครับ <coughs> แล้วก็เรื่อง reaction อีกเรื่องหนึ่งที่ดีกว่าแน่ๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้เนี่ย เออ แล้วก็อีกอย่างก็คือริเบรี่ตัวนี้เนี่ย วิ่งเป็นแบบ explosive ด้วยนะครับ ตัวรูเบเกอร์มันจะเป็นวิ่งแบบ control นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย explosive มันก็จะออกตัว speed ต้นได้ดีกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าใช้ชอบแบบไหน control หรือ explosive ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนข้อด้อยของริเบรี่ตัวนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง ของตำแหน่งครับ คือตำแหน่งเนี่ยมันเป็นปีกซ้ายแบบ แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู อ่ะมันเปลี่ยนไปอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมันปีกซ้ายที่เราใช้กันหรือปีกซ้ายที่เก่งๆเนี่ย มันก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะไปหมดนะครับ บางคนมีเนม่าแล้วหรืออะไรแล้วอย่างเงี้ย ริเบรี่อยากเล่นแต่ว่ามันเอาไปทับตำแหน่งกันหรือแบบมันลงไม่ได้ นะหรือไปทับปีกซ้ายเดิมๆในทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับ <coughs> นะคือ เสียอย่างใหญ่เลยนะครับเรื่องตำแหน่ง เพราะว่าตัวลูเบเกอร์ตัวเดิมเนี่ยเห็นไหมมันเป็น ซี เอฟ นะครับแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นเล่นหน้าได้นะครับ เสียดายนะครับที่ริเบรี่ตัวนี้เนี่ยมันมาเป็นปีกซ้ายนั่นเอง นะครับอย่างเดียวเลยนะที่เป็นปัญหานะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะกับราคา สี่แสนแปดหมื่น สำหรับผมกับ stat แบบนี้เนี่ย ผมว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วครับไม่แพงแล้วก็ไม่ได้ถูก เกินไปนะครับคือ stat แบบนี้แล้วเท้าห้า skill ห้าด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ยาวๆเลย นะครับ อืมก็แนะนำถ้าใครยังขาดปีกซ้ายดีๆ นะในทีม แบบหมายถึงการ์ดตำแหน่งที่เป็นแบบ แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู นะส่วนริเบรี่มันสลับไปเล่นตำแหน่งไหนก็ได้อยู่แล้วนะในเกมแต่ว่า ถ้าใครยังไม่มี แอล เอ็ม ดีๆในทีมเนี่ย ก็จัดได้นะริเบรี่ นะส่วนผมเองเนี่ยไม่ได้จัดเพราะว่าอย่างที่บอกครับตำแหน่งเนี้ยปีกซ้ายเนี่ย มันทับกับตัวนักเตะที่ผมมีแล้วซึ่งผมถ้าผมทำมาอีกเนี่ย การที่เราจะจมเงินถึงสี่แสนแล้วเอาไป ทับตัวเดิมที่เราก็มีมีอยู่แล้วใช้งานได้อยู่แล้วนะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมถึงแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่มีปีกซ้ายที่ต้องจัดทีมดีๆก็ จัดได้นะริเบรี่ผมว่าค่อนข้างน่าเล่นเลยแหละ นะเสียดายที่ อี เอ มันเล่นแง่ไปหน่อยนะมันจัดมาเป็นปีกซ้ายมาให้ เออ ก็มันมีเวลาให้ทำทั้งหมดเนี่ยสิบสามวันนะครับก็สำหรับตอนนี้ผมว่าฟาร์มกันไม่ยากเพราะว่ามันมีแพ็ค token swap ให้แลกพวกแปดสิบสอง แปดสิบสี่ให้ rate มีให้แลก rate หลายตัวนะผมว่าทำไม่ยากหรอก นะครับ เออสำหรับริเบรี่ <coughs> ผมว่าพี่แกก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับก็ลองดูกันดีๆนะว่าทีมเราต้องการตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าทำมาแล้วจะได้ใช้งานหรือเปล่า นะเพราะอย่างแรกที่ให้คิดก่อนเลยนะว่าจะทำตัวราคาหลักนี้ก็คือ ทำมาแล้วต้องได้เล่นนะครับทำมาแล้วต้องได้ใช้นะมันถึงจะคุ้ม นะโอเคก็สำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้มีอัปเดตอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผม